อีกหนึ่งเพชรเม็ดงามแห่งเมืองน้ำดำ ลูกศิษย์สายตรงผู้สืบสายพุทธาคมจากหลวงปู่ทองมา_ถาวโร วัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ใหญ่แห่งภาคอีสาน ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนั้น หลวงปู่ทองมานับว่าเป็นพระเถราจารย์ที่ครบเครื่องที่สุดรูปหนึ่งของภาคอีสาน ท่านเก่งทั้งเรื่องบุญและบู๊ ท่านจึงเป็นที่หมายปองของบรรดาพระหนุ่มเณรน้อย ไม่เว้นแม้กระทั่งพระหนุ่มน้อยนามว่าสมศรี อายุเพียง 24 ปี บวชได้พรรษาแรก ในปีพุทธศักราช พ.ศ. 2509 ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ทองมา ก็อยากจะเข้าไปศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ร่ำเรียนสรรพวิชากับท่าน เพราะชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่า
หลวงปู่ทองมาท่านมีวิชาอาคมเข้มขลัง สามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ บางคนบอกว่า เคยเห็นหลวงปู่เดินจงกรมบนผิวน้ำ บางคนบอกว่า เคยเห็นหลวงปู่เหาะได้ บางคนบอกว่า เคยเห็นหลวงปู่ท่านหายตัวต่อหน้าต่อตา หลวงปู่ทองมาท่านมีครูบาอาจารย์ถึง3รูป ล้วนแล้วแต่เป็นยอดพระเถราจารย์ทั้งสิ้น เรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียนวิชาเล่นแร่แปรธาตุจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรียนอักขระธรรมลาวและวิชาอาคมจากสมเด็จลุน เมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว เพราะเหตุนี้ พระหนุ่มน้อยนามว่าสมศรีจึงขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ร่ำเรียนวิชาอาคม กับหลวงปู่ทองมา นานถึง3พรรษา ในปีพุทธศักราช 2511 ถึงปีพุทธศักราช 2512 จึงออกติดตามหลวงปู่ทองมาธุดงค์เข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพร ในเขตอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย และมุ่งหน้าเข้าสู่ภูเขาควาย อันเป็นสถานที่เงียบสงบวิเวก เป็นสถานที่ทดสอบภูมิจิตภูมิธรรม ของพระธุดงค์ มีเสียงเล่าลือจากหมู่คณะพระธุดงค์ว่า ถ้าหากพระรูปไหนผ่านภูเขาควายลงมาได้ โดยครบ 32 ไม่มีอาการวิกลจริต นับว่า พระรูปนั้นสอบผ่านภาคปฏิบัติ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2524 พรรษาที่ 15 ของพระหนุ่มนามว่าสมศรี ได้ถูกอาราธนานิมนต์จากคุณพ่อชุมพล และคุณแม่หม่อนดอนสวัย ให้มาสร้างวัดป่าศรีสว่างธรรมจนถึงปัจจุบัน และได้สร้างศาลาเมตตาถาวโร เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านรักและเคารพสุดหัวใจ พระหนุ่มน้อยนามว่าสมศรีรูปนั้น ที่เคยเดินตามหลวงปู่ทองมา ในคราวปีพุทธศักราช 2509 ไม่ว่าหลวงปู่ทองมาท่านจะไปที่ไหน ท่านก็จะพาพระหนุ่มน้อยนามว่าสมศรีรูปนี้ไปด้วยเสมอ ผ่านมาแล้วกว่า 60 ปี 60 พรรษา พระหนุ่มน้อยรูปนั้นนามว่าสมศรี ปัจจุบันท่านคือ หลวงปู่สมศรีสุจิตโต วัดป่าศรีสว่างธรรม ตำบลโพนงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ทายาทธรรมหลวงปู่ทองมาถาวโร ศิษย์ผู้พี่ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่สมศรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2485 ณ ตำบลโพนงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ โยมบิดาชื่อนายบุญโพธิกมล โยมมารดาชื่อนางมีพลเวียง ท่านเป็นบุตรชายคนโต ในจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน2 คน พออายุได้10 ขวบ ท่านก็ออกบรรพชาเป็นสามเณร บวชเณรที่วัดสะแคนนามน บ้านนามน โดยมีพระอาจารย์พรหมธรรมวโรเป็นเจ้าอาวาส พระครูอาดูลกมลากร วัดปฐมแพงศรีเป็นพระอุปัชฌาย์ จำพรรษาอยู่วัดสะแคนนามน เป็นเวลา3 พรรษา จนถึงปีพุทธศักราช 2498 ทางวัดสว่างดอนหัน ขาดสามเณรรับใช้พระสงฆ์ ชาวบ้านได้เดินทางไปกราบอาราธนานิมนต์ สามเณรสมศรีจากพระอาจารย์พรหมธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดสะแคนนามนในขณะนั้น สามเณรสมศรีสอบนักธรรมตรีนักธรรมโทได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากอยู่วัดสว่างดอนหัน ในปีพุทธศักราช 2498 สามเณรสมศรีได้ร่วมสร้างกุฏิหอระฆังจนเสร็จสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2500 พระอาจารย์บุญเกิดอิสโร เจ้าอาวาสได้ลาสิกขาบท สามเณรสมศรีก็ต้องลาสิกขาบทด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2508 ทางวัดสว่างดอนหัน มีอาจารย์ส่องธรรม เรียกคณะสัตยาญาติโยมเข้ามาวัดฟังธรรมได้เป็นร้อยเป็นพันคน โด่งดังมากในขณะนั้น นามว่าพระอาจารย์ชารีอนุตตโร ท่านเป็นสายบุญของพระอาจารย์หนูอิน หรือหลวงปู่หนูอินแห่งวัดพุทธมงคลในปัจจุบัน หนุ่มน้อยสมศรีก็ได้เข้ามาฟังธรรม ก็เกิดความปิติยินดีในรสพระธรรม เกิดเบื่อหน่ายในวัฏสงสาร พออายุได้ 24 ปี ในปีพุทธศักราช 2509 ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณวัดสว่างดอนหัน ในสมัยนั้นพระปาติโมกข์ไม่มีประจำตำบลโพนงาม หลวงปู่เก้าได้มอบหมายให้พระสมศรีไปเอาพระธรรมพระไตรสรณคม พร้อมกับอ้อป้องท่องหนังสือ กับหลวงปู่ทองมา_ถาวโร วัดสว่างท่าสี พออายุได้ 24 ปี ในปีพุทธศักราช 2509 ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดสว่างดอนหัน และได้เข้ามาอยู่กับหลวงปู่ทองมา_ถาวโร ปัจจุบันหลวงปู่สมศรีท่านมีอายุ 84 ปี 60 พรรษา ใครที่เคยไปร่วมงานปลุกเสกพระของวัดหลวงปู่ศิลา คงจะเคยเห็นพระผู้เฒ่าอยู่รูปหนึ่ง คล้องเม็ดประคำไม้แก่นขาม ด้วยอาการที่สงบนิ่ง ทุกคราวที่มาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลที่วัดหลวงปู่ศิลา หลวงปู่สมศรีท่านพักอยู่ในกุฏิเก่าๆหลังทรุดโทรม ท่านไม่ยึดติดในลาภสักการะ ปัจจุบันที่วัดของหลวงปู่สมศรีนั้น กำลังก่อสร้างพระวิหาร ทางคณะลูกศิษย์จึงมีมติจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญเสมาสมปรารถนา ตามดำริของหลวงปู่สมศรีเพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดมาก่อสร้าง วิหารที่วัดป่าศรีสว่างธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์
สร้างน้อยๆให้เป็นตำนาน ให้ผู้คนพลิกแผ่นดินหา เพียงแค่ 1,962 เหรียญ ปลุกเสก 4 วาระ วาระที่ 1 วันที่ 14 มกราคม หลวงปู่สมศรี เมตตา นั่งปกอธิษฐานจิตณวัดป่าศรีสว่างธรรม วาระที่ 2 วันที่ 15 มกราคม พระอาจารย์ชรัตน์ ขันติโก เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวหน้าศาลหลวงปู่สวง ณ วัดโพนสวรรค์ อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนม วาระที่ 3 วันที่ 16 มกราคม หลวงปู่คีบธีรปัญโย 111 ปี เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว ณ วัดป่าสุทาวาส อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม วันที่ 18 มกราคม พิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาหลวงปู่สมศรีสุจิตโต ลานองค์พญาอินคานาคราช ณ วัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ พิธีสุดเข้มขลังทรงพลัง
บ่ให้พร
เอาเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่พึงปรารถนาอยากทำก็ให้ทำสำเร็จให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นเงินเป็นทองทุกอย่างทุกประการเถิด
สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเราแกะ
อันนี้เหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมที่พระอาจารย์พระรักพระอาจารย์ไก่มอบให้เป็นมวลสารในรุ่น
เป็นเหล็กเปียก เดี๋ยวต้องไปต้มอีก
ค่ะ
อันนี้เป็นตะกรุด ครูบาอาจารย์ ที่ผมจานให้นะ
แผ่นตะกรุด
เป็นตะกรุดนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นต้นแบบเหรียญหล่อนะครับ จะเป็นเสมาทรงกระทัดรัด ด้านหลังจะเป็นพญานาคเจ็ดเศียร
อันนี้ที่ นี่มวลสารของเกจิ
ประมาณนี้ครับ
ครูบาอาจารย์ที่เราจะพีนะครับ
มีหลวงปู่ตื้อ
มีหลวงปู่ตื้อนะครับ
หลวงปู่ตื้อเกจิดังแห่งเมืองนครพนมสายเหนียว
เหรียญหลวงปู่ทวด ปี11หลวงปู่โตหลวงพ่อเงินวัดดอนเดียหอมหลวงปู่เสกนะครับ มาหมด นี่หลวงปู่ทองมาพร้อมตะกรุดเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทองมานะครับ ที่จะพีนะครับ ที่จะหล่อหลอมนะครับ อันนี้ใต้ร่มเย็น อาจารย์นองนะครับปู่ทวดอาจารย์นอง นี่เหรียญหลวงปู่คีบนะครับเหนือดวงนะครับ เรา อันนี้หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทวดนะ
เปิดโลกพระธาตุพนม
เปิดโลกพระธาตุพนม อันนี้หลวงปู่ทวด แจกปีนางปี08นะไม่ใช่แจกนางออกว่าช้างให้ปี08นะครับเป็นพิมพ์ก้ามปูนะครับ อันนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่เหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับ ที่มีประสบการณ์เยอะๆนะครับ
ฟ้าผ่า
ประกายเพชร ประกายเพชรนะ
พระกิ่งหลวงพ่อสุรชัยวัดกำแพงใต้ หลายเกจิดังร่วมปลุกเสกที่อยุธยาค่ะ อนุโมทนาบุญสำหรับท่านที่พิมพ์มวลสารมาด้วยนะคะ
ก็จะไปเป็นหนึ่งในมวลสารรุ่นนี้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ
ผงธูปหน้าองค์พระพุทธชินราชนะคะ ไม่ว่าใครเข้าไปกราบนะคะ ก็ต้องมาขอพรณองค์พระพุทธชินราชนะคะ เป็นหนึ่งในมวลสารในรุ่นเสมาสมปรารถนาด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะ คือพระสถูปของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ด้านบนใช่ไหมคะที่เก็บอัฐิของหลวงปู่
ใช่ ปกติ
ค่ะ ด้านบนจะเป็นที่เก็บอัฐิของหลวงปู่ทองมานะคะ นี่แหละตรงนี้นะคะ ที่มีบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จะมาร่วมบูรณะองค์พระสถูปหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ให้สวยงามขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้บูรณะเลยเนาะตั้งแต่สร้างมาใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีการบูรณะเลย
ยังไม่มีบูรณะเลย
ค่ะ นี่แหละนะคะ
ในหลวงปู่ทองมาถาวโร29ที่ว่าหลวงปู่ทองมาถาวโร29หมายความว่า91อยู่บ้านท่าสีนี่เข้าที่2หลวงปู่บอก
อ๋อ
เลยได้เขียนว่าหลวงปู่ทองมาถาวโร29
ก้าวที่สองคือมาก้าวอยู่วัดป่าศรีสว่างธรรม
9ตรงนี้ครับวัดป่าใช่
นะคะ ที่อำเภอกำมะลาไสยนี่นะคะ เราก็จะมาเอามวลสารนะคะ เอาเป็นผงธูปนะคะ ที่ใครก็มากราบขอพรนะคะ หลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ก็จะไปเป็นหนึ่งในมวลสารของรุ่นเสมาสมปรารถนาใครได้ไปก็เกิดพุทธคุณเกิดปาฏิหาริย์กันเนาะนะคะ ในการบูชาเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนานะคะ
โอเค
ได้ยิน
อันนี้คือมวลสารอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นผงธูปนะคะ ผงธูปที่ใครมากราบไหว้ขอพรนะ ที่องค์พญานาคเจ็ดเศียรตรงนี้แหละนะคะ ที่หลวงปู่นิมิตเห็นนะคะทำพิธีขอมวลสารด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้จะไปเป็นหนึ่งในมวลสารของรุ่น เสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีนะคะ นี่เลยนะเอาแบบ เอาที่เกี่ยวกับวัดจริง ๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับองค์พญานาคด้วยนะคะ
พอไหม
ค่ะ
โอเคครับ
โอเค อันนี้คืออะไรบ้างนะคะ
อันนี้เกศาหลวงปู่
เกศาหลวงปู่ เกศาหลวงปู่มีเล็บด้วยเนาะ นี่นะไปเป็นมวลสารนะคะ เกศาหลวงปู่ โอเค อันนี้เล็บ
เล็บหลวงปู่เล็บมือเล็บเท้า
เล็บมือเล็บเท้านะคะ ก็ไปเป็นหนึ่งในมวลสารด้วย ค่ะ
ใช่หมดเลย
นี่นะคะ เป็นมวลสารที่ระฆังแตกนะคะ มอบเป็นหนึ่งในมวลสารของรุ่นเสมาสมปรารถนาสาธุค่ะ
นี่นะครับ รอยนี่ที่รอยที่แตกนะ
นี่
นี่รอยที่แตกนี่
รอยที่แตกนะ ค่ะ
นี่นะ นี่นะครับ
รอยที่แตกเป๊ะพอดีค่ะ
เพิ่นจะได้มีชื่อเสียงดังก้องไกลถวายระฆัง
สาธุ หลวงปู่เมตตาเป่าให้นะคะ
ฤกษ์งามยามดีขึ้น 14 ค่ำเดือนหนึ่ง หลวงพ่อชรัตขันติโก วัดโพนสวรรค์ เมตตาทำพิธีพีมวลสาร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อผู้ข้าขอขอบหลวงปู่ทองมาถาวโรเจ้าเด้ออีพ่อเอ้ยลูกหลานมื้อนี้ได้นำตะกรุดพ่อเจ้าสร้างไว้มาพิมวลสารมาสร้างเหรียญของหลวงปู่สมศรีเด้อของลูกศิษย์ของเจ้าพ่อเอ้ยลูกหลานบ่ได้สบประมาทญาติคุณเด้อลูกหลานสิทำการพิมวลสารตาตะกรุดนี่ลูกหลานบ่ได้สบประมาทญาติคุณคือวิชาอาจารย์ของครูบาอาจารย์สาธุ
แผ่นตะกรุดหลวงปู่ทองมาถาวโร เพื่อที่จะนำไปติดหลังเหรียญ
เก่ามาก
รุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโต
อันนี้ สิเอาไปเฮ็ด มวลสารเหรียญหลวงปู่สมศรี อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เอาไปติด
ติดหลังเหรียญ
หลังเหรียญ รุ่น
เสมาสมปรารถนา
เสมาสมปรารถนา อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่ทองมาถาวโรจังหวัดร้อยเอ็ดของแท้นะนี่ของแท้ไม่ใช่ของ ลอกเลียนแบบนะ สายหลวงปู่ทองมาจะรู้ดีว่าของแท้เลยถ้าเห็นแล้วก็
หนึ่งในมวลสารรุ่นเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโต ตะกรุดของหลวงปู่ทองมาถาวโร มวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ มวลสารสุดเข้มขลัง ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่สมศรีสุจิตโต เป็นบุญของเราแล้วค่ะ ที่มีของดีติดตัว ฝากทุกคนร่วมบุญไปกับหลวงปู่สมศรีสุจิตโตด้วยกันค่ะ ในรุ่นเสมาสมปรารถนาเสมารุ่นแรกหลวงปู่สมศรีสุจิตโต วัดป่าศรีสว่างธรรม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์
การก็ตอนแรกก็บ่รู้จักหยังนะเนาะอันไปดำนา ดำนาเมื่อนั้นสิแล้ว สิอัดตะกร้า ลกกล้าได้40มัด ฝนบ่ทันได้ตก กำลังครึ้มบ่เลือดถือเท่า ก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงเถียง
ครับ
ก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงเถียงบัดนี้อั่น ไปอยู่เทิงเถียงแล้ว คิดพ้อว่า ห่อข้าวอยู่รถซาเล้ง
อืม
ไปห่อข้าวอยู่รถซาเล้ง ขึ้นมาไว้เทิงเถียง บัดนี้ ลงไป ก็บ่รู้ว่า บ่ฮอดซาเล้งบ่หยังก็ ได้ยินแต่เสียงตึ้ม ก็บ่รู้จักหยังเลยจ้ะ
อืมแต่ว่าเป็นฝ่าพาแท้ๆเลยนะครับ
จ้ะแต่ว่าอันเพื่อนอยู่โรงพยาบาลก็ เป็นพักๆรู้สึกตัวเป็นพักๆแหมจ้ะ
ตอนนั้นห้อยหยังอยู่ครับ
ตอนนั้นก็ห้อยอันนี้อยู่แต่ว่า พอดีมีคนนั่น กลุ่มทางโรงเรียนพุ่นล่ะ ญาติเพิ่นเข้าโรงพยาบาลอยู่เตียงข้างกัน
อืม
ตอนนั้นก็บ่ได้คิดหยังบ่ได้คิดว่ามีเดือนมีหยัง เตียงญาติคนนั้นเพิ่นได้มาขอเบิ่งพระ
อืม
มาขอเบิ่งพระองค์นี้ว่า อ๋อ พระผู้ตายแขนพระองค์นี้ คนคนนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ บ้านเพิ่นอยู่ทางโรงเรียนน่ะ
เป็นเหรียญอันรุ่นแรกของหลวงปู่เนาะครับ
รุ่นแรกเลยจ้ะ
ไปแล้วนี่มีประสบการณ์จังได๋แหน่ครับแม่ใหญ่เว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ
อัน ก็ตั้งแต่พ่อใหญ่กึม
อืม
แต่ พ่อใหญ่กึมนั่นเลาไปเฮ็ดกะโหลงเขาตาย ตายโหงนี่แหม
ครับ
หลอกมาหาหลวงปู่นี่แหละ
อืม
ก็มาเซาย้อนหลวงปู่นี่ มาอยู่หนอนมา เฮ็ดอิหยังนั่น บัดนี้ พ่อนั่นก็ดีขึ้นมา
ครับ
เดี๋ยวสิสูดเลย มัน
เว้าดังๆจักหน่อยได้ไหมครับ
พ่อใหญ่คือเราเฮ็ดกะโหลงอันพอดี แล้วตายโหงแหม
ครับ
ตายโหงอันตายแหม บัดนี้ไปเฮ็ด
เฮ็ดกะโหลงนี่จั่งใดครับ
กะโหลงใส่คนไป
อ๋อ
ลงศพแหม
ลงศพ
อ๋อ ครับ
บัดนี้มันก็มาเข้า
อ๋อ
เพราะหยัง เพราะว่าเฮ็ดกะโหลงบ่มีอัน มันมีพาย
ครับบ่มีคายนี่ดีเลยเนาะเฒ่า
เออ
อืม
แล้ว เฮ็ดแล้วแล้วบ่ไปส่งเขา
ครับ
เออ บัดนี้ ก็มาเข้ายามมื้อแลงมา
ครับ
ก็พาลูกนั่งกินข้าวเนาะ
ครับ
พร้อมพาข้าว เลาสิย้านพ่อใหญ่นั่น
ครับ
ย
อืม อืม
บาดนี้ยับเข้ามามานั่งตักข่อยได้บัดนี้
อืม
ข้อยก็ว่าเคยสิย้านกระดอกกระเดี้ย บัดนี้ฮอดยามมื้อเช้าจนว่าฮอดยามมื้อเช้าไปเลยข้อยจังพามา
ครับ
มาหาปู่ ปู่ก็มา ว่า มันบ่มี ทาง ปู่ว่า
ครับ
แล้วก็เฮ็ดให้ แล้วก็รดน้ำรดหยังให้
รดน้ำมนต์นี่บ่ครับ
อืม
อ๋อ
ก็เซา
เซามื้อนั้นเลยบ่ครับ
เออ แล้วก็เอาเหรียญให้คล้องจั่งซี้นี่
อ๋อเหรียญรุ่นแรกแม่นบ่ครับ
เออ
อืมเอาเหรียญกลับไปของปู่เอาน้ำมนต์ให้กับเหรียญเนาะ
เออ อืม
ก็เลยเซาเลย
ก็เซา เซาเร็วเร็ว
ครับ
แม่ว่าหลวงปู่นี่ดีอีหลี
อืม ครับบารมีเดชพุทธคุณของเหรียญของ
เออ เออ
นี่ของหลวงปู่เนาะ
อืม
ปล่อยผีเข้าได้
ที่เขาได้คือว่า
ครับ
คันเขาบ่ นั่น ก้าวเข้ามาหาเพิ่น
เกิด เกิดจากคน
ลูกเต้าคือกันคันมี
เกิดจากคนในครอบครัวของแม่เนาะครับ
ไข้ เออ คันมีไข้มีหยังนี่ก็ฟ้าวเข้ามาหาปู่
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดให้ก็เซา
ครับ
อยู่กับปู่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ของข้อย
อืม มีเรื่องอื่นอีกบ่ครับ
บ่ข้อยก็บ่มีหยังสิเว้าดอก
อ๋อ